สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับก็เป็นแอป Reward Dongbao นะครับตัวนี้เนี่ยผมถอนไปเมื่อวันที่ 14 สิงหานะครับก็ยอดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ช่วงหนึ่งมันมีปัญหานะครับมันก็อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่า Reward Dongbao โดนถอนออกจากPlay Store นะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในปกติแล้วก็จ่ายปกตินะครับ มาดูในส่วนของ Play Store นะครับตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งเอาเข้ามานะ ช่วงหนึ่งผมมาค้นหาก็ไม่เจอนะครับตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาปกติละโอเคก็เข้าไปดูในส่วนของแอปเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยใช้เวลา 10 วันนะครับเพราะว่ามีติดปัญหานิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาออกจากไอ้ Play Store นะครับ แต่ว่าในส่วนของอีกอันนึง Novella เขารู้สึกว่าจะออกนานแล้วนะแต่ว่าก็ยังจ่ายปกตินะครับก็ประมาณนั้น มันคล้ายๆกัน แต่ก็จ่ายเหมือนเดิมนะครับ มาดูในส่วนของอ้าวโอ้โหอะไร Lazada นี่นะครับอันนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเข้ามา1ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยผมถอนไปนะครับวันที่ จริงๆมัน14นะแต่มันขึ้น15นะครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อคนละวันกัน อันนี้เนี่ยวันที่14ที่ผมถอนไปนะครับเข้ามาวันที่24นะครับก็คือวันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ มาดูในส่วนของอะไรมี น่าจะหมดละ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตอ่านแจ้งเตือนนิดนึง อ๋อไม่มีอะไรโอเค บริการโนสกรรมสภาพเตือนรูปแบบ อ๋อมันก็อยู่ตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าล่าช้านะครับเนี่ย มีแจ้งเตือนขึ้นมาผมก็เพิ่งมาอ่านนะ คือ ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับก็อยู่ใน Google Play Store ปกตินะครับ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อน กดอ่านนิยายนะครับเนี่ยมันก็จะได้ทีละ 10,000 คะแนนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้เนี่ยผมก็กดอ่านไปได้ 10,000 คะแนนนะครับคิดเป็นเงินเนี่ยก็40 สตางค์นะครับแล้วก็เป็นการสะสมเรื่อยๆนะอะไรวะเนี่ยขึ้นบ่อยเกิน ตอนนี้เนี่ยผมได้คะแนนเพิ่งได้ 47,000 นะครับโดยปกติผมจะได้อยู่ประมาณ 50,000 กว่านะก็จะเป็นประมาณนี้ คือมันไม่มีแบบทดสอบด้วยนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันมีทดสอบให้นะครับก็เลยจะได้คะแนนเยอะอีกอันนึงก็จะเป็นหมุนวงล้อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ มันมี4ครั้งนะครับในการหมุนนะ หนึ่งครั้งเนี่ยจะช่วงเวลานะครับมันจะหมุนได้10ครั้งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็รอรอบ2ทุ่มนะครับก็จะหมุนไป ส่วนกดรับทุกชั่วโมงอันนี้เนี่ยก็รอไปก่อน เหลือ 11 นาทีนะครับผมก็ว่างตอนไหนก็เข้าไปกดนะคือผมกดอยู่ 3 แอปนะครับตอนนี้ มี Cashin นะครับ Reward Dongbao นะครับ แล้วก็ Novella นะครับเวลาถอนเงินเนี่ยมันจะขึ้นบอกว่าเป็น Cashin นะครับก็จะประมาณนี้เพราะเป็นค่ายเดียวกันนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Coco Bot นะครับที่ผมกดทำคะแนนเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งก็เฉลี่ยวันละ3 บาทกว่า ก็ยังจ่ายปกติดีนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ แจ้งเตือนก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเด้งขึ้นมานะเพราะว่ามันเด้งขึ้นมา2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่เขาถอนออกจาก Google Play Store เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอนไปทั้งหมด น่าจะ กี่ครั้งแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ครั้งนะครับก็ รวม 1,100 บาทนะครับสำหรับแอปนี้ โอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ